มาจ้า มาชมอาณาจักรไก่ตาครนะคะ กำลังดื่มอาหารยั่วๆจ้าลูกๆ เอ้า ก็จะเป็นเสิร์งกันเนาะสู มันสิได้โพสต์ว่าสิบแปดบวก <laughs> อีขาวนะคะ อีนี่ เสานี่คืออีขาว อันนั้นลูก ลูกบักหวายนะคะ บ๊ายบาย ถ่ายคลิปอยู่ จ้า มาแล้ว อันนี้คือเม็ดข้าวโพดนะคะ อืม อิ่มตัวเหนียงบักเต็มหนึ่ง อืม คุยงานอีกแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย